จ้า น้องเจสสิก้าสวัสดีจ้า จ้า <laughs> สวัสดีจ้า หมา เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสวัสดี เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านนอกของเรานะคะ นี่น้องเจสสิก้า เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศ แถวบ้านที่เราอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นป่าไผ่นะคะ เราปลูกหน่อไม้เนาะ ปลูกขายปลูกกินด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีหน่อไม้นะคะ เพราะว่าฝนยังไม่ค่อยตกเนาะ ว่าเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะถมดินไปตรงนี้ 57 57 58 รถนะคะ อุ้ย หนูล้มเหรอลูก ระวังหมานะลูก น้องเจสสิก้าชอบเล่นหมามากเลยนะคะ นางชอบหมาชอบแมวมากๆเลย ที่บ้านจะเลี้ยงหมา2ตัวกับแมว2ตัวนะคะ รู้สึกว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีก2นะคะ แมว ตัวเล็กๆ 2เป็น4 แล้วก็เลี้ยงไก่ด้วย น้องชายเลี้ยงไก่นะคะ นี่อันนี้เป็นหมาพันธุ์ผสมนะ พันธุ์เตี้ยกับพันธุ์ขนปุย ออกมาก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะ <laughs> น้องเจสสิก้าชอบหมาชอบแมวเนาะ นางเห็นหมาเห็นแมวจะวิ่งใส่ทันที นั่นไก่ของเรานะคะ จริงๆเรามีเยอะกว่านี้ พื้นที่ของเราตรงนี้4ไร่นะคะ จะยาวไปถึงต้นไม้ใหญ่ๆต้นนั้นเลยนะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ต้นนั้น และพื้นที่ของเราตรงนี้ จะเป็นภูเขาล้อมรอบนะคะ อันนี้จะเด่นชัดมากนะคะ ภูเขาล้อมรอบทั้ง4ทิศเลยนะคะ คือถ้ามองจากตรงนี้จะไม่เห็น ตรงด้านนี้จะเป็นภูกระดึงนะคะ หนูไปไหนลูก ตรงนี้เราก็เลี้ยงปลานะคะ เป็นกระชังปลา อันนี้จะเป็นของลุง อันนี้จะเป็นของแม่2อันนะ กระชังปลา1อัน แล้วก็อันนี้แม่แกเอาไว้นั่งเล่นนั่งตกปลาแกบอกงี้นะ ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าฝายหลวงเนาะ เป็นสระน้ำของ ของหลวงนะคะ ใครจะมาตกปลาก็ได้ ที่บ้านของเราจะปลูกหลายอย่างมากเลยค่ะ ทั้งผลไม้ทั้งผัก ทั้งหน่อไม้นะคะ หน่อไม้หวาน หน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้ไร่นะ แม่จะปลูกไว้หลายๆอย่างเลย อะไรที่ชอบกินเนาะ เอ้า หนูไปไหนลูก นอกจากนั้นแม่ยังปลูก ผลไม้ด้วยนะ ก็คือปลูกพวกลำไยนะคะมะละกอก็ปลูก จริงๆ แกปลูกเงาะลิ้นจี่ทุเรียนด้วยนะ แต่มันตาย <laughs> มีชมพู่ มะยมมะม่วงนะคะ แกปลูกหลายอย่างมาก เดินดีๆนะลูก เดี๋ยวหนูตก ตอนเย็นๆ กุ้งจะชอบพาน้องเจสสิก้ามาเดินเล่นนะ เพราะว่าตรงนี้บรรยากาศจะดี นะคะ น้องก็จะชอบเดินบางทีก็ใช้รถเข็นนะคะ เข็น เดินกันนะคะ รอบๆสระเนาะ เสียดายว่ามันไม่มีที่กั้นนะคะ ต้องระวังเด็กเล็กมากๆเลย ตอนน้องมาใหม่ๆเนี่ย ช่วงวันแรกนะคะ 2-3 วันแรก น้องจะ อยากจะวิ่งลงสระน้ำตลอดเวลาเลยนะ เพราะนางไม่เคยเห็นนะคะ เนาะ ตรงนี้จะเป็นบ้านพักของตำรวจนะคะ พื้นที่ของหลวงทั้งหมดเลย แต่ก็เริ่มผุพังไปแล้วนะ เขาก็จะย้ายไปอยู่หลังอื่นที่ไม่ผุพังนะคะ ก่อนหน้านี้จะมีตำรวจท่านหนึ่ง มาอยู่บ้านหลังนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ด้านในแล้วนะคะ หลังไหนที่ยังไม่ผุพังอะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ วิวบ้านเรา น้องเจสสิก้าก็เดิน นางชอบเดินนะ แต่เราก็ต้อง คอยมองคอยระวังน้องด้วยนะคะ พาน้องเจสสิก้ามาเดินเล่นนะคะ ตอนเย็น น้องชอบเดินแบบนี้ทุกวันเลย เอาบรรยากาศแถวบ้านมาฝากค่ะ ตรงนี้เขาก็ปลูก ผัก ตรงนี้ เป็นที่ของหลวงติเขาเรียกสัน เป็นที่ของหลวง นะคะ อากาศดีมากๆค่ะวันนี้ อันนี้เป็นต้นมะม่วงหลังบ้านน้องชายนะคะ ดูน้ำท่วมขึ้นสูงมากเลยเนาะ อันนี้ต้นมะม่วงเป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ นี่กำลังเป็นลูกเลย น่าทานมาก เรามีต้นมะยมด้วยนะคะ จริงๆเรามีฝั่งนู้นอีกนะ แล้วก็ปลูกต้นกล้วยไว้หน้าบ้าน จริงๆเราปลูกไว้เยอะนะคะ แต่น้ำท่วม รู้สึกว่าน้ำท่วมเยอะมากๆ นี่รอยน้ำท่วมนะคะ มันก็เลยเหมือนเฉาตายเหี่ยวตายหมดเลย แล้วก็ไม่ได้ดู จริงๆแม่เขาปลูกผักไว้ด้านล่างนั้น แล้วก็มีสปริงเกอร์ต่อสปริงเกอร์อะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างว่าล่ะค่ะน้ำท่วมตายหมดเลย แม่ก็เลยเลือกที่จะย้ายถิ่นมาปลูกตรงนี้ นิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ตรงนี้ก็นิดๆหน่อยๆ ตรงนั้นนะ ที่ผักอันนี้ภูมิใจเสนอมาก ชอบกินขนมจีนนะ นี่ค่ะ สวยมากๆ แถวภาษาอีสานเรียกผักอันนี้ว่าผักคันจองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่กุ้งไม่แน่ใจว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะ สวยมากๆค่ะ เนาะ เนี่ยเป็นผักที่กุ้งชอบกินมากๆเลยนะคะ เมื่อวานเราก็ทำขนมจีนน้ำยาป่ากินกันนะคะ นี่เนาะ ต้นกระเจี๊ยบก็กำลังเป็นผล เดี๋ยว เนี่ยค่ะ เนาะ อันนี้คือต้นชมพู่ค่ะ ก็กำลังเป็นดอกเหมือนกัน ไม่ค่อยดกสักเท่าไหร่เนาะ ที่บ้านมีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ นี่น้องชายเป็นคนเอามาติดให้แม่นะ เวลาน้องไม่อยู่บ้านเนาะ เปิดประตูออกมานะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงแล้วก็บันไดลงไป ก็จะเห็นวิวภูผานกเขาเนาะ อย่างนี้เลยนะคะ วิวสวยๆ อันนี้คือดอกกุหลาบแม่นะคะ แม่ชอบดอกกุหลาบมากๆ แล้วก็ปลูกที่หน้าบ้านนะคะ คนเดินผ่านไปผ่านมาชมดอกกุหลาบกันใหญ่เลย ว่าแม่ปลูกดอกกุหลาบสวยมากๆนะคะ บ้านยังอุดมสมบูรณ์นะคะ ธรรมชาติยังไม่ถูกทำลายเนาะ ก็จะมีรังไข่มดแดงนะคะ เราสามารถหากินได้ง่ายมากเลยค่ะแถวบ้านเนาะ ที่บ้านตรงหน้าบ้านจะมีต้นมะขาม มีรังผึ้งด้วยนะคะ แต่ก่อนนี่ที่สวนเรามีประมาณ 4-5 รังด้วยนะ รังผึ้งแล้วก็ รังไข่มดแดงที่หลังบ้านก็มีบางประปรายเหมือนกันค่ะ
เป็นเนื้อดกบ่ละกุ้ง
ดก แต่ว่าหน่วยมันยังเขียวอยู่เลยยายสั่น
ดก
ดกดกว่ะ
ฮะ
ดกดีว่ะ
บ่ได้กินมันเนี่ยบ่โอ้ โอ้ย
คุมเห็ดเปียก
ไปเลย ต้องหมอแม่ตอกหลักให้แล้วโอ้วินหัว วินหัว วินหัวเว้ย นี่ตรงนี้พอดีเลยอะ ของนาง มีเสือกอยู่ เสือกอยู่ใช่ปะที่จะใส่ไฟอะ ใส่ไฟอยู่บ่ ผมไปซื้อเสือก เสือกก็มัด แล้วก็ผูกเอาอย่างผูกวะ
เอาไปละอยู่ไปละ ทำอะไร ทำอะไร อะไรอะลูก ทำอะไร แมวไปแล้ว ระวังระวังแมวจะไปนอนนะลูก มันจะไปนอนเดี๋ยวมันจะกัด แมวมันจะกัดเอาลูก ชอบจริงๆเลย หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ